สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนุ่งๆค่ะมาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วค่ะ สาวอีสานใต้ในประเทศเยอรมันมื้อนี้สาวน้ำฝนได้ก้อยบักนาวค่ะก้อยเนื้อบักนาวค่ะกับข้าวเหนียวค่ะ มาค่ะแซ่บนำกัน ผู้ใดบ่มัก กินดิบ หรือกินเนื้อสาวน้ำฝนก็ขออภัยเด้อค่ะ ผักก็มีใบชะพลู ผักชีลาวผักสะระแหน่ ผักแพรว ใบโหระพาค่ะ ลูกโดดหอมแขก สะระแหน่ ข้าวก็สิติดติดมือมื้อนี้ค่ะ หอมยอดโหระพาค่ะ ข้าวติดมือ ยอดผักแพรวค่ะ หอม สาวน้ำฝนมากมากค่ะ สะระแหน่เข้ากันดีกับลาบค่ะ ใบชะพลู ผักอีเลิศ เนื้อก็หวานดีดีดอกค่ะเนื้อสด เนื้องัวล้วนๆบ่ติดมันค่ะ โหระพากับใบงามงามค่ะงามหลายก็เป็นตาย้าน <laughs> ข้าวติดมือ ขอโทษขออภัยอย่างหลวงเด้อค่ะอย่างใหญ่หลวง เริ่มเผ็ดลูกโดดแล้วค่ะ ลูกโดดกะพริกซื้ออยู่นี่ค่ะเปปเปอโรนี่ สีสวยๆจั่งซี้เผ็ดน่าดูเลย ผักแพรวปุ่มใส่โลดค่ะสาวน้ำฝนมักกินผัก ยอดผักแพรว ไปร้านเอเชียเมื่อวาน เห็นอัน มะระจีนว่าสิซื้อ บ่สดดอกค่ะเหี่ยวๆซ้ำๆแล้วล่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะ โลละเก้ากิโลหนึ่งเก้ายูโรยี่สิบเก้าเซนต์ถอยจากเลยค่ะ มันบ่สดปานใด แพงส่ำกับบักหุ่งเลยค่ะ แซ่บค่ะ ข้าวเหลือส่ำนี้ค่ะ แต่ว่าติดมือแล้วกิน ย้าน ทุกๆคนเสียอรรถรสในการเบิ่งเนาะค่ะข้าวติดมือ สาวน้ำฝนสิค่อยเล็มกินไปให้หมดล่ะค่ะ กินจนหมดข้าวพอดีกับลาบ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ